ตอนที่หนึ่ง การค้นคว้าและผลวิจัย ประเทศไทย ปี สองพันสิบสอง
เกิดโรคประหลาดระบาดหนักหลายพื้นที่แถวกรุงเทพมหานครตอนนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจพบบุคคลต้องสงสัยติดเชื้อโรคนี้ โดยอาการที่เห็นได้ชัดเจนคือ มีอาการคลุ้มคลั่ง ตาแดง สีหน้าและแววตาไม่เป็นมิตร ขู่ทำร้าย และพยายามจะกัดคอเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายรายถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ เพียงไม่กี่นาที เจ้าหน้าที่ตำรวจที่โดนทำร้ายโดยการกัดคอ ก็มีอาการคลุ้มคลั่งเช่นเดียวกัน พละกำลังและความเร็วเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าของบุคคลธรรมดาอย่างน่าประหลาดใจ เมื่อวานนี้ทางการได้นำผู้ติดเชื้อรายนี้เข้าตรวจสอบ พบว่าในเลือดมีเชื้อโรคที่ทางไวรัสวิทยาและกรมอนามัยโลกเอง ยังไม่สามารถให้คำตอบและวิจัยได้ว่าเป็นเชื้อโรคชนิดใด แต่เมื่อมันเข้าสู่ร่างกายแล้ว จะส่งผลทำให้เส้นเลือดทุกส่วนหยุดไหลเวียน หัวใจหยุดเต้นกระทันหัน แต่ยังสามารถขับเคลื่อนร่างกายได้ด้วยการสั่งการในเส้นสมอง ผู้ที่ติดเชื้อยังมีสติและพูดคุยได้ในบางครั้ง และคลุ้มคลั่งเมื่อได้เห็นหรือได้กลิ่นของเลือดสด คนที่ติดเชื้อเหล่านี้ยังไม่ตาย แค่โดนควบคุมจากเชื้อโรคนี้ค่ะ จากผลวิจัยของกรมไวรัสวิทยาให้ชื่อโรคนี้ว่า เชื้อแวมไพร์
ประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบสี่ ปัจจุบัน ศูนย์วิจัยไวรัสวิทยาและโรคระบาดภายในประเทศ โซนเพาะเนื้อเยื่อ แชทสนทนาระหว่างออฟและพอช มึง ตอนนี้อยู่ไหนวะ ข้อความจากออฟส่งเข้ามา นั่นก็ทำให้พอชเปิดอ่านในทันที อยู่โซนเพาะเนื้อเยื่อน่ะ เข้าไปทำไมวะ กูเพิ่งออกมาเนี่ย กูเมาของแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะลงพื้นที่ จำเป็นจะต้องพาตัวอย่างเชื้อบางส่วนไปด้วย พอชตอบกลับข้อความไป เฮ้ย วิจัยมาก็ตั้งหลายปี ยังหาข้อสรุปไม่ได้ ไม่รู้ที่มาของต้นตอของเชื้อโรคนี้สักที ออฟตัดพ้อขึ้นมา กูเองก็ตันว่ะ ตอนนี้ก็เลยจะลงพื้นที่ออกหาผู้ที่ติดเชื้อมาวิจัยใหม่ คนเก่าๆที่เอามาก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
ทำไมเชื้อโรคที่ได้มาจากร่างตัวอย่าง ถึงอยู่ได้แค่ไม่นานวะ ไม่ถึงสองชั่วโมงก็ตายแล้ว หรือเราจะต้องจับพวกแวมไพร์เป็นๆมาวิจัยวะ พอตอบกลับและถามขึ้น สัตว์นั่นมันแวมไพร์มึงก็รู้ดีว่าพวกนี้มันว่องไว พละกำลังก็เยอะมาก เชื้อโรคเหล่านี้ทำให้คนกลายเป็นคนเหนือคน มึงเอามาเป็นๆไม่คิดว่ามันจะแดกหัวมึงหรือไง เรื่องนี้กูเคยเสนอที่ประชุมไปแล้วสองปีก่อน มึงก็เห็นผลลัพธ์นี่ว่าเขาตอบกลับมายังไง แต่เราวิจัยจากซากศพแวมไพร์แบบนี้มาเก้าปีแล้วนะ ยังไม่ได้ผลลัพธ์อะไรที่คืบหน้าเลย ยิ่งนับวัน พวกมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ พวกที่ติดเชื้อเหล่านี้สักวันมันจะมีจำนวนมากกว่ามนุษย์แล้วนะ พบก็ฆ่าเป็นที่รู้กันในประเทศ มึงเองก็เป็นหัวหน้าหน่วยพิทักษ์ลาดตระเวนของศูนย์ มึงจะไปซีเรียสอะไร มือแม่นขนาดนั้น <laughs> อย่าลืมนะว่าคนพวกนั้นน่ะยังไม่ตาย แค่ติดเชื้อโรค ที่กูฆ่าเพราะว่าพวกเขาโจมตีเราก่อน ที่กูออกล่าเพราะต้องใช้ในการวิจัย ถ้าไม่จับตายก็เอาตัวอย่างมาไม่ได้ นั่นไง แล้วมึงจะมาหวังจับเป็นวิจัยได้ยังไง ต่อให้พวกมันยังไม่ตาย ก็ไม่เคยมีใครได้คุยหรือใกล้ชิดกับพวกมันเลยนะ หรือเราควรจะเข้าใกล้มันให้มากกว่านี้วะ ไอ้พอช มึงเลิกคิดอะไรบ้าๆเลยนะ คราวเนี้ยให้แค่ไปไล่ล่า ไม่ใช่ให้มึงไปลากตัวมันมาเป็นๆนะเว้ย อย่าลืมนะ นั่นก็คือแวมไพร์ แวมไพร์แดกเลือดเราตายได้เลยนะ เออ รู้แล้วนะ แชทระหว่างด็อกเตอร์วรเวชและพอช พอช ครับด็อกเตอร์ ฉันเห็นแกเต็มการ จะออกล่าแวมไพร์อีกแล้วเหรอ ครับ ครั้งนี้จะไปแถวไหน ด็อกเตอร์วรเวชถามขึ้น ที่ตะวันตกครับ วันก่อนมีข่าวรายงานว่า มีความเคลื่อนไหวแปลกๆ ที่ฝั่งตะวันตกของศูนย์ครับ ผมว่าจะออกไปดูสักหน่อย ครั้งนี้จะไปกันกี่คน หกคนครับ รวมถึงผมด้วย น้อยเกินไป เราไม่รู้ว่าแวมไพร์เหล่านั้นมีอยู่กี่ตัว หากมีมากกว่าจำนวนคนของเราอาจจะเสี่ยงได้ ในทีมมีเด็กใหม่เข้ามาด้วยสองคน ฉันไม่อยากให้นายเจองานหนัก ไม่เป็นไรครับด็อกเตอร์ ปกติผมก็ทำงานแบบนี้อยู่แล้ว มันเป็นงานของผมครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆแล้วผมจะกลับมาครับ ฉันรู้นะว่าพวกเนี้ยน่ะมันเป็นพวกที่ติดเชื้อ เมื่อก่อนเคยเป็นมนุษย์เหมือนกับเราเรา แต่ตอนเนี้ยเชื้อโรคเหล่านั้นน่ะมันทำให้บุคคลเหล่านี้เปลี่ยนไปกลายเป็นเหนือมนุษย์ไปแล้ว ทุกสิ่งที่นายมั่นใจ ฉันไม่อยากให้นายเอามันมาเสี่ยง ผมเข้าใจความหวังดีของด็อกเตอร์ครับ ขอบคุณด็อกเตอร์ที่เป็นห่วงผมนะครับ แต่นี่ก็ผ่านมาเก้าปีแล้ว ยังไม่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเชื้อโรคนี้สักที ผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประชากรก็ร้องเรียนขอเซรุ่มเพื่อที่จะรักษาเชื้อโรคเหล่านี้ ผมคิดว่าควรหาวิธีวิจัยแบบใหม่บ้างนะครับ เช่นอะไรล่ะ ลองจับพวกแวมไพร์นั้นมาวิจัยแบบเป็นๆ เราจะได้ทั้งเนื้อเยื่อและได้ข้อมูลจากพวกเขาด้วย อย่าลืมนะครับ พวกเขายังไม่ตาย ยังสามารถพูดคุยได้แค่เอ่อดุร้ายก็เท่านั้น ตอนนี้พวกเขาก็เหมือนกลายเป็นอสุรกายไปแล้ว เราพูดคุยกับอสุรกายไม่ได้หรอกนะพอดเอาอย่างนี้ ฉันอนุญาตให้แกออกไปล่าได้ แต่ครั้งนี้เอาเกมไปด้วย อะไรนะครับ ด็อกเตอร์ก็รู้ดีว่าผมกับเกมไม่ถูกกัน เขาพยายามจะทำงานเอาหน้าผม ด็อกเตอร์ก็รู้นี่ อีกอย่าง ตำแหน่งเขาอยู่ในศูนย์วิจัย อย่าให้มาลำบากคนลงพื้นที่อย่างพวกผมเลยครับ ถึงเขาจะทำงานอยู่ในศูนย์วิจัย แต่การวิจัยก็ต้องประกบคู่กับการลงพื้นที่ ไม่อย่างนั้นจะเอาข้อมูลการวิจัยมาได้ยังไงล่ะ แต่ออฟก็ไม่เห็นจะต้องลงพื้นที่เหมือนกับเกมนี่ครับ พอดรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากกับสิ่งที่ดรวรเวชมอบหมาย เนื่องจากเกมเป็นคนที่เขาไม่อยากคบค้าสมาคมด้วยตั้งแต่แรก
ถ้าเกมบอกว่าเขาทำงานเพื่อเอาหน้าแก งั้นครั้งนี้ก็เป็นเกมให้แกสองคนแล้วกัน ใครวิจัยได้ผลลัพธ์ก่อน ฉันมีรางวัลให้
ไม่เอาสิครับด็อกเตอร์ ทีมผมคนวิจัยอย่างออฟด็อกเตอร์ก็รู้นี่ว่าเขาเป็นรองของเกมมาตลอด ผมเองก็ไม่ใช่นักวิจัยมืออาชีพด้วย
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องพยายามมากขึ้นถูกไหม
ด็อกเตอร์
ไปเถอะ ฉันจะบอกแค่นี้แหละ ฉันคุยกับเกมไว้ให้แล้ว ที่เหลือพวกแกก็ไปคุยกันเอาเอง
ครับ แชทระหว่างเกมกับพอช
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ คุณพอช
เกมทักทายเข้ามาในข้อความส่วนตัวของพอช ร่างบางก็รีบกดอ่านในทันที ก่อนจะตอบกลับไปด้วยความไม่พอใจนัก
ถ้ารอบนี้มึงไปแล้วกวนตีนกู กูจะฆ่ามึงหมกป่าเอง จำปากกูไว้เลย
<laughs> แหมโหดจังเลยนะจ๊ะ ก็แค่จะไปเก็บข้อมูล มึงก็ทำงานของมึงไปซิ แล้วมาดูกันว่า ใครจะเก่งกว่าใครกัน กูไม่ได้ต้องการที่จะแข่งกับมึง กูแค่จะมาทำงาน มึงอยากจะแข่ง มึงก็ทำของมึงไป กูก็ไม่ได้อยากแข่ง ถ้าเป็นคนอื่น กูไม่รับงานนี้หรอก แต่นี่เห็นว่าเป็นมึงไง กูเลยอยากสนุกหน่อย <laughs> สนุกไปคนเดียวเหอะ กูไม่มีเวลาที่จะมาเล่นกับมึงหรอก <laughs> ปากดีจังนะ งั้นเดี๋ยวได้รู้กัน วัดกันที่ผลงานดีกว่าเพื่อน ใครเพื่อนมึง แหม เดี๋ยวนี้ไม่น่ารักเหมือนเมื่อก่อนเลยนะ แล้วกูเคยน่ารักกับมึงเมื่อไหร่ล่ะ เลิกพูดมาก แล้วไปเตรียมตัวได้ละ ถ้ายังไม่ไปก็ไปคนเดียว ได้ แล้วเจอกันนะจ๊ะ กวนตีนไล่สัตว์
แชทสนทนาระหว่างออฟกับพอช เมื่อได้รู้ข่าว ออฟก็รีบทักหาเพื่อนรักอย่างพอชทันที
ไอ้พอชได้ข่าวว่าไอ้เกมไปกับมึงด้วยเหรอ
พอชได้เห็นเช่นนั้นก็รีบกดอ่านแชทของเพื่อนรักในทันที
เออดิ
แม่งด็อกเตอร์วรเวทให้ไปวะแต่รำคาญชิบหาย แบบเนี้ยแกล้งกันชัดๆก็รู้อยู่แล้วว่ามึงกับมันไม่ถูกกัน แกล้งให้ไปป่วนมึงหรือยังไงวะด็อกเตอร์คิดอะไรอยู่ เกมบ้าเกมบออะไรก็ไม่รู้ อยากให้กูแข่งเรื่องผลวิจัยแวมไพร์กับไอ้เกมอะ มึงก็รู้ว่าวิจัยกันมาเก้าปีแล้วยังไม่มีความคืบหน้า ให้เวลากูกับไอ้เกมเพียงแค่ไม่กี่เดือน เพื่อแข่งเอาผลลัพธ์ กูว่าแม่งไม่ใช่ คนวิจัยก็กูนี่ไง เขาก็รู้ว่ากูฝีมือน้อยกว่าไอ้เกมมันเยอะทำแบบเนี้ยแกล้งทั้งกูและมึงเลยอ่ะ ช่างเหอะ เขาต้องการยังไงก็ให้เขาไปอย่างนั้น ครั้งเนี้ยกูจะพามันไป แล้วมาวัดกันที่ผลงาน โอเคมึง ยังไงก็ระวังตัวด้วยนะ กูไม่ชอบแม่งเลยวะ ถ้ามันตุกติกอะไรขึ้นมา ก็ฆ่าหมกป่าไปซะ กูรู้แล้ว กูจะยิงหัวมันเหมือนกับที่ยิงหัวพวกแวมไพร์เลย แวมไพร์น่ะยิงหัวไม่ตาย แต่มันน่ะยิงหัวทีเดียวก็ตายแล้ว ไม่ต้องลังเลนะเพื่อน <laughs> สองวันต่อมา แชทระหว่างเกมและมิก สวัสดีครับพี่มิก ผมมารายงานครับ มิกที่ทำงานอยู่ในห้องเพาะเนื้อเยื่อ เมื่อเห็นข้อความจากเกม ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดอ่านในทันที ก่อนจะตอบกลับไป ว่ามา สองวันก่อนผมกลับมาจากลงพื้นที่กับพอสได้ข้อมูลมาเยอะเลยครับ เป็นอย่างไรบ้าง มิกถามขึ้นนิ่งๆ ผมจะให้พี่ตัดสินนะครับ ระหว่างผมกับไอ้พอสใครมีผลงานมากกว่ากัน รายงานมาก่อนเถอะ โอเค เริ่มเลย ผมได้ข้อมูลมาว่าแวมไพร์พวกนี้ฆ่าไม่ตาย นอกจากจะต้องทำลายมันที่หัว อันนี้กูพอรู้อยู่ พี่มิกไม่สังเกตหรอครับ ว่าศพแวมไพร์ที่เราเอามาวิจัยในทุกตัว หัวแบะไม่มีชิ้นดีแทบทุกตัว นั่นเพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่หัวของมัน ไม่เสมอไป สองปีก่อนเกือบเกิดเหตุใหญ่ ถ้ามึงจำได้ ครั้งนั้นแวมไพร์ตัวนั้นก็ตาย หัวของมันแทบจะไม่มีเหลือเลยด้วยซ้ำ แต่ยังมีส่วนสมองที่สั่งการได้ เส้นประสาทยังแล่นทำให้สั่งการเคลื่อนไหวร่างกายได้ ตราบใดที่ยังมีเนื้อเยื่อสมองอยู่ในหัว ต่อให้มีเยื่อสมองอยู่เพียงนิดเดียว มันก็สามารถสั่งการได้ นั่นแหละครับที่ผมรู้มาอีกเรื่องหนึ่ง ในเมื่อมีเพียงเยื่อสมองนิดเดียวและยังสั่งการได้ เราก็ไม่ควรให้มันมีเนื้อเยื่อหลงเหลืออยู่อีก แล้วจะทำยังไง เราต้องตัดหัวมันทิ้งครับ ว่ายังไงนะ ตัดหัวก็จบ หัวขาดร่างกายก็ทำงานไม่ได้ ก็จริงอย่างที่มึงว่า ใช่ไหมล่ะครับ เราวิจัยกันมาตั้งนาน แต่ยังไม่มีผลลัพธ์อะไรมาเลย เราควรจะมีแวมไพร์เยอะกว่านี้นะครับ จะสื่ออะไร พี่มิกลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเราสามารถสร้างแวมไพร์ขึ้นมาเอง ในการใช้ในงานวิจัย ดีไม่ดีควบคุมได้ด้วย มันจะวิเศษขนาดไหนครับ เราก็ไม่ต้องเหนื่อยไปไล่ล่าแวมไพร์หรือตัดหัวมันมาเป็นศพ ถ้าเรามีแวมไพร์ที่ควบคุมได้ มันจะช่วยให้งานของเราและงานวิจัยเซรุ่มเร็วขึ้นนะครับ สร้างแวมไพร์เองเหรอ มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ ตอนนี้เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเชื้อแวมไพร์เหล่านี้เกิดมาจากอะไร มีต้นตอมาจากที่ไหน ที่มามันเป็นยังไง แล้วเราจะสร้างขึ้นมาเองได้ยังไง ก็ต้องสืบสิครับ พี่มิกเป็นถึงหัวหน้าทีมเพาะเนื้อเยื่อไม่ใช่เหรอครับ เนื้อเยื่อที่เพาะออกมาตลอดเก้าปีก็มาจากหัวพี่ล้วนๆ งานที่พี่ทำไม่ได้ต่างอะไรจากการสร้างแวมไพร์อยู่เลยนะครับ พี่จะต้องสร้างเนื้อเยื่อที่ใกล้เคียงกับเนื้อเยื่อที่ตัดออกมาจากตัวของแวมไพร์ไม่ใช่เหรอครับ เพื่อหาต้นตอของการกำเนิดเชื้อโรคนี้ที่ทำอยู่ไม่ได้ต่างอะไรจากการสร้างแวมไพร์นะครับ กูรู้ แต่ที่กูทำเพื่อการทดลองเท่านั้น หากว่าทดลองได้เจอผลลัพธ์แล้วจริงๆ สิ่งที่ทดลองกูก็ต้องทำลายทิ้ง แล้วเอาแค่ตัวหนังสือและผลวิจัยส่งงาน ผลิตเป็นเซรุ่มช่วยคนก็เท่านั้น ไร้สาระนะพี่ ถ้าผมเป็นพี่นะ ผมจะสร้างแวมไพร์ขึ้นมา และวิจัยมันต่อหน้าผู้คน ปรับเปลี่ยนเนื้อเยื่อให้มันอยู่ฝั่งเรา เมื่อมันเป็นแบบนั้น เราก็สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ คราวนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องรักษาพวกเราแวมไพร์แล้ว เอามาใช้ประโยชน์แทนดีกว่าไหมครับ ไร้สาระ พิมพ์อะไรมาย้อนอ่านบ้างไหม ถ้าด็อกเตอร์มาเห็นเข้า มึงจะโดนไม่น้อย ผมก็แค่พูดไว้เป็นแนวทางก็เท่านั้น ในเมื่อพี่เป็นถึงหัวหน้าทีมเพาะเนื้อเยื่อ ก็ควรเก็บเรื่องนี้ไปคิดสักนิดนะครับ เผื่องานเราจะได้เดินหน้าบ้าง แชทระหว่างมิกกับพอช พอช เมื่อเห็นข้อความจากรุ่นพี่ที่เป็นหัวหน้าทีมเพาะเนื้อเยื่อ พอชก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตอบแชทเขาในทันที ด็อกเตอร์บอกผมแล้วครับ ว่าให้พี่เป็นคนตัดสินผลวิจัย อืม มีอะไรจะรายงานไหม ผมกับเอฟยังไม่ได้ข้อมูลที่ตายตัว ตอนนี้ยังรายงานไม่ได้ครับ มีอะไรให้กูช่วยบ้าง ไม่เป็นไรครับ คิดว่าเกมคงจะรายงานพี่ไปแล้วในส่วนของเขา ใช่ วิธีของเขาก็ดี วิธีอะไรเหรอครับ กำจัดพวกแวมไพร์ อะไรนะ แต่พวกเขายังไม่ตาย เราควรรักษาพวกเขาก่อน ใช่ กูรู้ กูกำลังพยายามเพาะหาเนื้อเยื่อที่ใกล้เคียงที่สุด เพื่อสกัดเซรุ่ม และหาวิธีรักษา ใกล้หรือยังครับ ไม่เฉียดเลยสักนิด เกมบอกว่าให้ฆ่าตัดหัว เป็นวิธีที่ฆ่าเหล่าแวมไพร์ได้เป็นอย่างดี แต่พวกเขายังไม่ตาย บางคนยังพูดคุยกับพวกเรารู้เรื่องนะครับ ผมออกล่ามาเยอะสัมผัสมาเยอะ หากไม่โดนโจมตีก่อน ผมก็ไม่ทำร้ายพวกเขา เกมคงหมายความว่าคนที่ถูกล่ามาเป็นตัวอย่างทดลองนั่นแหละ
คงไม่ได้หมายถึงต้องฆ่าทั้งหมดหรอก ยังไงพวกเขาก็ติดเชื้อแล้ว เชื่อเถอะ ถ้าโดนโจมตี ถึงเวลาจะต้องป้องกันตัว วิธีตัดหัวคือวิธีที่หมดจดที่สุดครับ พี่จะแจ้งกับด็อกเตอร์ ให้เขาประกาศออกไป ให้ประชาชนได้รู้วิธีป้องกันตัว หากโดนพวกแวมไพร์โจมตี ต่อไปนี้ประชาชนจะต้องพกอาวุธที่สามารถตัดหัวแวมไพร์ได้ติดตัว เวลาออกไปไหนมาไหน เพื่อความปลอดภัยของประชาชน แบบนี้ไม่โหดร้ายไปเหรอครับ ป้องกันไว้ก่อน ดีกว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เราไม่ทำร้ายเขาก่อน เว้นแต่โดนโจมตีก่อน ครับพี่มิก